กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ผมสวัสดีเป็นหนึ่งและวันนี้ในเกม Arise Crossover อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมา ทำ rank ของตัวเองนะ ให้จาก rank SS เนี่ยเป็น rank G กับชาวบ้านชาวเมืองนะก็ก่อนอื่น มันซึ่งมันอัปเดตมาใหม่เนาะก็จะมีโค้ดใหม่2โค้ด ซึ่งโค้ดแรกจะมีโค้ดชื่อว่า Ticket นะครับ ก็ใส่ไปแล้วจะได้เป็นเจ้าตัว Ticket ตัวนี้แต่ผมซื้อไปแล้วครับซื้อ game pass ละ มันจะได้มา100 ticket นะครับผม แล้วโค้ดตัวต่อไปนะครับ เป็นโค้ดที่ว่ามันเคยแจกไปละ ก็ซึ่งนั่นโค้ดก็คือเจ้าตัวเบรุแรงจีนะครับ ก็ชื่อนี่เลยชื่อโค้ดนะ ไอชื่อโค้ดคือชื่อตัวมันเองแหละ นี่นะครับก็จะได้เป็นเบรุแรงจีมาครับแต่ต้องทุกคนต้องเป็นแรง S ก่อนนะครับ ซึ่งการที่เป็นแรง S อย่างนี้มันไม่ยากเนาะ ซึ่งอันที่ผมจะมา เฮ้ยเอามา ซึ่งการที่ผมจะอัพแรงได้เนี่ยผมต้องมีอาวุธที่ดีซึ่งตอนเนี้ยก็มีพอนิดนึงนะทุกคนแต่ 4.88 ผมว่าผมมีทั้ง4แต่ว่ามันง่อยนะฮะก็เดี๋ยว ผมได้ทำการไปฟาร์มไปเท่านี่มาละแร power นิดหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน นิดหน่อยดูซิว่ามัน damage ขึ้นไหมจริงๆอะอยากจะ sharpness นะคน sharpness สัก4ขึ้น 3-4 ขึ้นก็โอเคแล้วไป ปึ๊บ รูทวีไม่เอาไป เชี่ย ไม่เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเหลือแค่นี้เรามาใช้ก่อนก็ได้ เราค่อยฟาร์มเพิ่มนะ9 คิว ซึ่งผมก็ลืมบอกคนนะผมได้ไปลงไอ้ dungeon 100 ชั้นแล้วผมไปชั้น30แล้วผมได้ชื่อตัวเพนมาเป็นที่เรียบร้อยเพน rank G เดี๋ยวเราเทียวทีมหลักแล้วก่อน rank G จะยากเย็นแค่ไหน นี่ครับจาก rank S จะเป็น rank G อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป let's go มา21 ห้องเหมือนเดิมปึ๊บอุ้ยอีกทีเดียวตายเลย ปึ๊บ น่าจะไหวชิวนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมทำไอ้เป็นเร่งภาพอะไรละกันเอ้ยเป็นเร่งคลิปเลยแล้วกันนะทุกคนก็จะได้ ระยะเวลาการ ลงมันจะได้แป๊บเดียว ซึ่งผมก็เล่นนานเดียวละไป เราเล่นคลิปกันเลยไป let's go โอเคมาครับทุกคนถึงห้องบอสละ บอสเป็นจูเลียนนะฮะ เนื้อเท่าไหร่ 184ชิวๆเลย ตีแบบชิวๆสบายเลยฮะ เรียบร้อยเซฟ นี่ แรงจีแล้ว แรงจีเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้ว ไอ้จุดซีอาวุธเรา เป็น12 QA ป้าไปแล้ว จะเป็น6นะฮะ โอ้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุด ไป ไป ไปฮะ ได้3รอบอะไรพ่อหนุ่มได้2รอบอ๋อหมดแล้วนะฮะ เรียบร้อย ไอ้หนุ่มได้เหลือ2เลย จาก12ไม่พอนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขอปั้นอาวุธใหม่ก่อนเดี๋ยวเรารอบหน้า ได้ขึ้นแรงเอ็นแน่นอนอีกสักนิดนึงได้ขึ้นแน่นอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ